ย้อนรอย ยามาดะ ออกญาเสนาภิมุขซามูไรแห่งอยุธยาและจุดจบตามข้อมูลประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 กันยายน ปี 2430 จากที่สองประเทศลงนามใน ปฏิญญาว่าด้วยทางพระราชไมตรีและการค้าขายระหว่างสยามและญี่ปุ่น โดยในปีนี้ 2567 จะครบรอบ 137 ปี หากมองย้อนลึกลงไปจะเห็นว่าญี่ปุ่นเข้ามามีความสัมพันธ์ทางการค้าและการทูตตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น ถึงกับมีหมู่บ้านญี่ปุ่นและทหารกรมอาสาญี่ปุ่นที่ช่วยอยุธยาทำการรบอยู่บ่อยครั้ง โดยมีนักรบซามูไรอย่างยามาดะ นางามาสะที่ภายหลังเป็นออกญาเสนาภิมุขเป็นผู้นำ ยามาดะ นางามาสะเมื่อครั้งอดีตที่อยู่ญี่ปุ่นเคยมีอาชีพที่ต่ำต้อยขนาดหามเสลี่ยงให้กับ โอคุโบะ จิเอมอง เจ้าแห่งแคว้นซุนชู ยามาดะเดินทางออกจากญี่ปุ่นเพื่อที่จะแสวงโชคเอาข้างหน้า โดยเข้ามาค้าขายในกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะสมัครเข้าไปเป็นทหารอาสาในเวลาต่อมา ในรัชสมัยพระเจ้าทรงธรรม ยามาดะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่น และยังเป็นพ่อค้าคนกลางกับชาวต่างชาติอีกด้วย เพราะว่าได้ประโยชน์ทางการค้าเป็นอย่างมาก หลังจากยามาดะรับราชการกับกรุงศรีอยุธยาแล้วมีความดีความชอบจนได้รับตำแหน่งถึง ออกญาเสนาภิมุข มีทหารในบังคับบัญชาประมาณ 800 คน และยังช่วยราชการปราบกบฏอยู่หลายครั้ง การที่ยามาดะดำรงตำแหน่งสำคัญภายในราชสำนักอยุธยา จึงมีบทบาทสำคัญหลังจากที่พระเจ้าทรงธรรมเสด็จสวรรคต คือเกิดปัญหาเรื่องการสืบราชสมบัติ ยามาดะ นางามาสะมีความเชื่อเรื่องการสืบสันตติวงศ์ตามระเบียบประเพณีจึงคิดว่า สมเด็จพระเชษฐาธิราชพระโอรสของพระเจ้าทรงธรรมเหมาะสมที่จะขึ้นครองราชสมบัติ จึงขัดกับความคิดของออกญากลาโหม ซึ่งต่อมาคือ สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งคิดที่จะก่อการกบฏโดยคิดกลอุบายให้ยามาดะไปปราบกบฏที่นครศรีธรรมราชเพื่อที่จะสะดวกในการชิงบัลลังก์จากสมเด็จพระเชษฐาธิราชในเวลาถัดมา หลังจากเสร็จศึกที่เมืองนครศรีธรรมราช ยามาดะได้ยกทัพไปปราบกบฏที่เมืองปัตตานี และถูกอาวุธจนได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงกลับมารักษาตัวที่เมืองนครศรีธรรมราช และมีผู้คิดร้ายได้ลอบวางยาพิษ จนทำให้ยามาดะ นางามาสะถึงแก่กรรมในที่สุด อย่างไรก็ตามญี่ปุ่นยังเล่าขานถึงตำนานของยามาดะ มีการแต่งหนังสือขึ้นอยู่บ่อยครั้ง อาทิเรื่อง คนญี่ปุ่นในโลกของเรา โดยวาตานาเบะ ชูจิโร่ และเรื่อง 24 วีรบุรุษแห่งโลกตะวันออกตะวันตก โดยโอโอมาชิ เคอิเกสึ และยังพบเรื่องของยามาดะ นางามาสะในหนังสือแบบเรียนของชั้นมัธยม แต่ล้วนเป็นเรื่องที่แต่งเกินจริงโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องของตำนานแต่อย่างใด เรื่องราวของยามาดะ นางามาสะเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยาตลอดจนถึงปัจจุบัน